ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บุ๋มมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำค่ะ ใครนะคะที่ประสบปัญหาว่าปากดำหรือว่าปากเป็นขุย ปากแห้งแบบทะเลทรายเลยเนี่ย ขอแนะนำคนนี้ค่ะ นี่จ้า deesay ลิป Repair Serum นะคะ ตัวเนี้ยบอกเลยว่าเป็นทั้งตัวมาร์กนะคะ แล้วก็ตัวบำรุงในตัวครบจบในหนึ่งเลยทาตอนก่อนนอนระหว่างวันนะคะ ต่อเนื่องกัน 3 หลอดนะคะ ปากเนี่ยจะกลับมาอมชมพูเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าสารสกัดของเขาเนี่ยพรีเมียมมากๆ แล้วก็นำเข้ามาจากต่างประเทศด้วย ที่สำคัญนะคะ ได้รับการรับรองนะคะ จากสถาบัน EcoCert ซึ่งบอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ ขอท้าให้ลองค่ะว่าใช้แล้วอ่ะจะติดใจแน่ๆเลย แอบกระซิบอีกนิดนึงค่ะ ว่าช่วงนี้เนี่ยเขามีราคาโปรโมชั่นค่ะ คือจาก 590 บาท เหลือ 290 บาท ถูกมากๆนะคะ คุณภาพขนาดนี้นะคะ เขาว่ามีฉายาในวงการด้วยว่าเป็นลิปสักปากค่ะ เพราะใช้แล้วเนี่ยปากสวยโดยที่ไม่ต้องไปสักปากเลย ดีมาก ราคาก็ดี แถมไม่เจ็บตัวอีกต่างหากด้วยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยว่องไวครบจบก็แค่หยิบขึ้นมาแล้วเราก็ทาปาก